Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
ส่งธานอสให้ข้า
My name is Jeff.
Magic.
มาถึงก็ magazine เลย อุ้ยตัวใหญ่จังวะ นี่ phase แรกด้วย
นั่นดิ
เฮ้ยใครผลัก
กูเรียกอิมได้กูเรียกอิมได้ กูเรียกเทเลนได้
วันด้าแกไม่รอดแน่ แต่ดูทรงพวกกูนี่แหละน่าจะไม่รอดไปหาวันด้า มาถึงเจอตัวใหญ่
แต่หลอกยากสุด
ขนาดมึงกดหัวแล้วกว่าจะตาย ถ้าต้นเกมไม่มี damage
ตีเป็นพักอ่ะต้นเกมวีน
ยังไม่หมดอีกเหรอโอ้ยมันมีตัวนอนด้วยนี่ว่า
ใช่มีตัวนอนด้วย
จะเล็งแต่หัวก็ไม่ได้แล้ว
I sense more zombies near the Baxter building.
กว่าจะหมด
Eliminate them.
ตายิงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความจุ magazine สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยระโหมดก็ยาก พรแห่งจันทรามาเอ้ยไม่ใช่อะไรวะพรแห่งการรักษา
พอมันบินอ่ะ
Judge!
โอ้แรงแรงแรง เก็บแม่งเลย
Be wary of this location.
damage ที่ทำได้ ตัวคูณนั้นเพจ
ความเร็วการโจมตีโอเค ได้อยู่
Judge! Jury!
เอางี้นะ ตั้งป้อมใส่หน้ามันอย่างงี้
damage ต่อกระสุนเดี่ยวของเออบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามา
รัวปล่อยลูกกระจอกรัว
โอ้โหโอ้
ขวดมันลูกกระจอกขวดมันลูกกระจอกขวด
หยุดยืนยิงเลย
ไป อยู่ไหนวะ
ข้างบนนู้น
Well done. Now you are free to investigate the powerful energy
อู้กูได้ยี่สิบเลย สีทอง
in the Grand Central Terminal lobby.
ได้สิบหกหน่วย
เดี๋ยวพอในการรักษาโอเค
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ความจุ magazine เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไอเวทเนี่ย
สองพันหกสิบสี่แอด
ไอจะหมดเวลาแล้ว แพ้มันลูกกระจอกกู
แอดพันห้ากูนี่ยังไม่ลดถึงพันสี่เลยนะ มันได้กระสุนคืนเรื่อยๆเลย เรียกว่าปลาหมึกก็ยิงไม่เข้า
Enemies here.
เยี่ยม
Prepare yourself to take them out.
เออจังหวะนี้ไม่
ได้พรแห่งการรักษา
ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาอะไรแล้วจังหวะเนี้ย
ขอบคุณครับ ดูใหม่ เอ้ยได้สีม่วงเหรอ
มา
ได้ระยะโจมตี
ทำเนาสามใบได้อะไรมาครับ แอมปิจุความจุแมกกาซีนอีกสามสิบร้อยแล้ว
ไอ้กูตีแรงนะ
พันหนึ่งร้อยแล้ว
เฮ้ยกูปล่อยนี่ได้หลายชิ้นเลยด้วย หรือเปล่าวะ
โอ้เรือบัตด้าพันเจ็ด ดูหลอดเลือดบัตด้า
ใช่
ดูหลอดเลือดบัตด้าดิ
โคตรเยอะเลย เฮ้ยโหไวว่ะ เอื้อ Punisher แม่งโกงจริงไอ้เว้ย
ยืนจุกยืนจุก จากพันเจ็ดหายไปพันหลอดแล้ว
มันต้องเล่นแต่สายลูกซองเหรอวะเอ้ยมันต้องเล่นแต่สาย เอ อาร์ หรือว่าสายลูกซองมันจะไม่มีสิทธิ์ได้ดิ
ใช่ ไม่ต้องยิงเลย
เฮ้ย
ยิงสั้นเนี่ยไม่ต้องยิงเชื่อกู ดูเลือดดิดูหลอดเลือดดิ
ไอเวท
My name is Jeff.
เป็นเพราะเลือดวะ
ใจ กูหมุนกูหมุนกูหมุน เฮ้ยหมุนแรงอยู่เนี่ยสายนี้
มึงดูดิกูใหญ่กว่าเบรดอีก
Damn, boy, he's
โคตรแห่งฉลาม
เดี๋ยวแดช damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์สวย damage ดาบบรรพบุรุษโอเคเอามานี่แหละ
พลังแห่งบรรพบุรุษ ปั๊บ สุ่มมอบการ์ดที่เกี่ยวข้องกับอันตัวรอดสามใบใหญ่ดี มาแล้ว
มันเริ่มมันเริ่มเยอะว่ะถ้าไม่เล่นเบสนี่กูน่าจะเละไปแล้ว เดี๋ยวมึงลองมึงลองใช้ ulti กินซอมบี้เยอะๆอีกดิ
เออเดี๋ยวกูลองก่อน
เอ้ยกูกูกูเริ่มกูเริ่มกลายเป็นเบเบดแล้วกูเริ่มกลายเป็นเบเบดแล้ว มึงเห็นที่ผมว่า
ไหนวะ
เดี๋ยวใหม่ดูดูใกล้ๆ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
มึงเวอร์
เออ อัปเกรดมันดูเวอร์มากในช่วงหลังเนี่ย
กูเริ่มสู้ไม่ไหวแล้ว ลงหมึกได้ปะวะผมไม่ได้
เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวกูเคลียร์มึงให้ โอ้โหมึงแม่งแข็งโป๊กเลยว่ะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกนี่มอ
อาจจะคิดกูว่าไปตีเนมอร์คุ้มกว่าว่ะ
อืม
ตีหมึกแล้วแม่งแบบ เออ
ชีวิตสูงสุดเอามา damage ที่ทำได้ที่กูยังตีแรงไม่พออีกใช่ไหมเนี่ย ความเสียหายที่ได้รับลดลง
โอ้ได้พรแห่งการรักษาอีกแล้ว
damage ที่ทำได้เพิ่มขึ้นแล้วก็สุ่ม เดี๋ยว
เอาเลยเพื่อนตอนนี้มึงกลายเป็นเบเบดแบบเต็มตัวแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ออกให้กูปั่นเร็วมาก
กูตาย ว่าพวกเราไม่น่าจะรอด เวทเออ
เปิดเปิดเลือดมาเปิดเลือดมา
เอาละ กูลองคอยคิดตันแล้วกันนะ
กูน่าจะผ่านคิดตันได้นะ
Hello there.
ถ้าเกิด จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เออ
Triumph!
ชนะซะงั้นนะ
The world is cleansed once more.
แน่นอนไรวินแบกขนาดนี้
I'm taking it. I'm taking it. Ah, so good.